ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสองเลข Channel ครับ มาแล้วครับแนวทางจากอาจารย์หนูเมืองมหาลาวพัฒนาวันนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาดูแนวทางกันครับสำหรับอาจารย์หนูเมืองมหา ลาวพัฒนาวันนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์หนูเมืองมหาให้ มาสี่ตัวหนึ่งชุดตัด สามตัวสองชุดแล้วก็เลขจับคู่สองตัวอีกหกชุดดังนี้นะครับ สำหรับอาจารย์หนูเมืองมหาลาวพัฒนางวดวันนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ตัวสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดย้ำสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด สามตัวมีสองคู่นะครับ ก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ด และหนึ่งหนึ่งหกย้ำหนึ่งหนึ่งเจ็ดและหนึ่งหนึ่งหก จับคู่สองตัวมีทั้งหมด หกคู่หกชุดดังนี้ครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่เจ็ด หนึ่งหก หกเจ็ด หนึ่งเจ็ดย้ำหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่เจ็ด หนึ่งหก หกเจ็ดและหนึ่งเจ็ด ซึ่งตรงที่วงกลมเอาไว้น่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เน้นนะครับ สำหรับนี่คือแนวทางของอาจารย์หนูเมืองมหานะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับลาวพัฒนา สำหรับวันนี้ครับเป็นวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีการถ่ายทอดสดหวยลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับก็รอติดตามชมนี่คือแนวทางนำมาฝากคุณผู้ชมลองนำไปพิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาด แนวทางเด็ดๆครับสวัสดีครับ